ค่ะ กับสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีข่าวด่วนมาแจ้งนะคะพี่น้องค่ะ เนื่องจากเขาเจ้าส่งซิกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับโตดีโตเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขผีบอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขผีลุกออกมาบอกสมซาสมลือค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่ากดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิมพ์ไลค์ กดไลค์กดแชร์นะคะ พิมพ์คำว่ารอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพิ่นก็สิปล่อยประมาณวันที่ 29 ค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 29 เนาะค่ะ แอดสิลงจวดๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ ด่วนมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นได้แจ้งข่าวมาบอกแล้วเนาะค่ะ เลขผีบอกค่ะพี่น้องค่ะ ที่มาของสองโตตรงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็คิดว่าบ่พลาดพี่น้องค่ะ กดรอไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดรอไว้ ขอบคุณ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานทางช่อง Pr Pharui เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ 29 เจอกันเนาะค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้บอกไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิได้รวยไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ สองโตเข่งๆ บ่ต้องกลับ บ่ต้องปีนค่ะพี่น้องค่ะ